ครับสำหรับผู้ที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ วันนี้ก็มาพบกับหมอแตงบ้านราชอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้หมอแตงก็ ยังไม่ได้ออกจากศีรษะโศกเลย ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาเตรียมต้นไม้ไปปลูกในที่ของเราหกไร่ ที่หกไร่นี้ก็จะทำเป็นสวนป่าสมุนไพรอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง คลิปต้นๆที่ผ่านมานะครับ วันนี้ ก็จะมาเจอต้น ไม้ต้นหนึ่งที่สามารถบำรุงน้ำดีได้ น้ำดีไม่ดีนี่เกิดโรคอะไร ต้องเข้าใจนะครับว่าน้ำดีนี่คือไฟลูกหนึ่งกองหนึ่ง ก็ คือแพทย์แผนไทยนี้ก็จะมีพัทธปิตะพัทธปิตะแล้วก็กำเดา พัทธปิตะ ทีนี้พัทธปิตะก็คือน้ำดีนี่แหละ น้ำดีในฝัก ดีในฝักก็หมายถึงเคยเห็นไหมครับถุงน้ำดีอ่ะ ทีนี้พอ มีน้ำเขียวๆอยู่ข้างในนี่คือน้ำดี น้ำดีตัวนี้คือน้ำดีที่ออกมาช่วยย่อย ทำไมมีประสิทธิภาพช่วยย่อย ก็เพราะว่ามันร้อน พอเวลาตกออกมาถูกกระเพาะที่เป็นกรดอยู่แล้วเนี่ย ก็ผสมเข้าไปกับกรด แล้วก็ทำให้ ถุงน้ำดีนี่ เอ่อ เกิดพลัง เกิดพลังบีบ เกิดการย่อยสลายเนาะ พอทีนี้ทำไมเคย เคยไปชิมดูขี้ปลาไหมครับ ขี้ปลาที่มันเขียวๆเนี่ย มันจะขม น้ำดีเราก็ขม ทีนี้พอน้ำดีเข้าไปอยู่กับอาหารปุ๊บ มันก็จะเกิดไฟธาตุช่วยย่อยสลายไขมัน ทีนี้ถ้าไขมันคนไขมันเยอะเนี่ยก็แสดงว่าน้ำดีนี่ออกน้อยเกินไป น้ำ พอน้ำดีออกน้อยเกินไปเนี่ย แสดงว่าถุงน้ำดีอุดตัน ทีนี้ตัวนี้ก็จะช่วยสลายไขมัน แก้ถุงน้ำดีอุดตัน เราไปต้มกินเป็นชานะครับ กินเป็นชาวันละซองเล็กๆ เห็นไหมที่เขาทำซองชา ก็เวลากินเราก็ตักเอาแค่ครึ่งช้อนกาแฟ ชงในน้ำอุ่น ละลายน้ำอุ่นนะครับ ถ้าเราไปบดเราก็ละลายน้ำอุ่น ถ้าเราไม่มีเครื่องบดไม่ทำไม่เป็นเราก็ตัดเอาต้นนี่แหละ เอาไปชงในน้ำร้อนให้กิน พอกินแล้ว มันก็จะร้อน เผาหน้าแดงนะครับ ทีนี้อาหารที่กินเข้าไปก็จะย่อยดี ย่อยดีก็เกิดพลังงาน เกิดพลังงานสูง ทีนี้ร่างกายเราพอมีพลังงานสูงมันก็แข็งแรง คนเนี่ยต้องการพลังงานนะครับ อาศัยพลังงานในการขับเคลื่อน ทีนี้เราไปดูว่าเป็นต้นอะไรมา มาดูกัน แถวนี้เยอะ วันนี้หมอแตงก็จะขุดเอาไปปลูกด้วยนะครับ นี่พอถึง ถูกโดนท่อเขาแล้วนะครับ เราต้องไม่ทำให้เขาเขาเสียหายนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ทั้งต้นนี้เราก็จะไปชำนะครับนี่ เวลาปักชำก็ตัดเหมือนมอนตัดเป็นท่อนๆไปเสียบในดิน มันก็จะเกิดนะครับแตกออกมา ทีนี้ ใช้ส่วนไหนแรงที่สุดก็คือใช้ราก รากนี่เวลาคนแพ้นี่จับมือจะบวมเลยนะครับนี่ ต้องระวังนิดนึงใครที่แพ้ เขาชื่อของต้นนี้คือเกตมูลเพลิงแดง มีลักษณะดอกสีแดงนะครับมีสองแบบมีทั้งขาวแล้วก็แดง แดงจะดีกว่าแรงกว่าสีขาวแต่ใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้เราก็ ใบนะครับ เห็นใบกันหรือยังครับนี่ ใบเกตมูลเพลิงนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นะครับนี่ ใบเรียวๆนะครับใบเรียวๆ ประจำเดือนไม่มาก็กินได้มันจะขับประจำเดือน แต่ถ้าคนเป็นไข้ห้ามกินโดยเด็ดขาดคนท้องห้ามกินเพราะแท้ง กินแล้วจะกินบำรุงเลือดสักหน่อยถ้าเป็นคนท้องนี่ต้องระวังกินแล้วมันแท้ง แท้งขึ้นมาก็อันตรายนะครับ คนที่เรารักก็อาจจะสูญเสียไป ทีนี้พอเรารู้จักแล้ววิธีกินวิธีใช้ก็ เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรนี่หนึ่งกำมือ หนึ่งกำมือเราก็ม้วนม้วนม้วนลงไปหรือใช้ ทั้งต้นนี้ก็ได้ประมาณนี้แหละ สับสับสับให้ เป็นชิ้นเล็กๆเราก็เอาไปลงใน หม้อต้มกิน กินเช้าเย็น กินแล้วประจำเดือนมานะครับพวกที่กั้นประจำเดือนนี่ กินแค่ข้ามคืนเท่านั้นแหละมาทันที นะครับ รู้แล้วยาสมุนไพรทุกชนิดมีทั้งคุณแล้วก็มีโทษด้วยกินมากก็เป็นโทษกินน้อยมีประโยชน์ถ้ากินถูกกับโรคยิ่งเร็ว ทีนี้ถ้า กินยังไม่เป็นก็ต้องปรึกษาผู้ชำนาญอย่างเช่นปรึกษาหมอ หมอควรจะกินเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับ ขอคำปรึกษากับคนข้างๆบ้างหรือผู้ใหญ่บ้างหรือคนที่เขาเคยใช้บ้าง อย่าไปทดลองกินด้วยตนเอง กินด้วยตนเองก็ถ้าตัวไหนที่มีฤทธิ์แรงอย่างนี้ก็ควรงดเว้นควรห้าม ที่ห้ามไว้ก็อย่ากิน สำหรับถ้าคลิปพวกนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมบอกต่อกันไปนะครับหรือใช้แล้วมีประโยชน์ก็ ช่วยกันอนุรักษ์ส่งเสริมสมุนไพรไทยนะครับ